ไอจีแทบแตก นัทนิสามณี อวดภาพหวานหนุ่มสายฝอ เรียกได้ว่าหลายคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะสำหรับเน็ตไอดอลและบิวตี้บล็อกเกอร์คนดังของไทยอย่าง นัทนิสามณี หรือนัทสะบัดแปรงเพราะมักจะมีคอนเทนต์ปังๆเกี่ยวกับการแต่งหน้าแต่งตัวออกมาให้ได้ติดตามกันตลอด ล่าสุดก็ทำเอาเพื่อนๆรวมถึงแฟนๆฮือฮากันจนไอจีแทบแตกหลังออกมาเผยภาพคู่กับหนุ่มสายฝองานดีเวอร์พร้อมแคปชั่นว่าหลังจากโสดนัทลองเปิดใจอะไรใหม่ๆกับสายฝอดูคือฟินมากหล่อ take care ดีและเด็กกว่าสิบปีเขินมาก Thank you I'm so happy about our date It's the best time for between us Love รอดูคลิป หกโมงเย็นนี้ ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องคนบันเทิงและแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่าจบละผู้ชายอกหักทั้งประเทศไม่เป็นไรค่ะพี่นัทแฟนหนูอ่อนกว่าเกือบแปดปีแฮปปี้มากๆเลยค่ะอายุเป็นเพียงตัวเลข Oh my god คาริวผ่านแบ่งด้วยมีแฟนเด็กเลิศจะตายน่ารักงานนี้ทำเอาแฟนๆเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์สนั่นเลยเลยค่ะเพราะหนุ่มสายฝอคนนี้งานดีมากทำเอาหลายคนบอกว่ายิ่งเด็กยิ่งดี แม้เอาเป็นว่าหนุ่มคนนี้จะเป็นหวานใจคนใหม่ของนัทหรือเปล่านั้นต้องรอให้เจ้าตัวออกมาอัปเดตแล้วแต่ถ้าใช่ก็ขอแสดงความยินดีกับรักครั้งใหม่ของนัทล่วงหน้าด้วยนะคะ